พี่ก็เอได้ผมไม่ได้ว่าอะไรเออไปเล่นหนูไปเล่นหนูซิกอะไรกงนนะ Yes, yes stay, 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 stay. s Take s i s i Very Good a i e e พูดอะไรวะไม่ได้ยินเลย <laughs> แต่ที่ได้ยินก็คือแบบซิกซิก v e ด y g o ดซิกเวด r y ก o ดป้าโหฝั่งนั้นมีโอเมนวะ่ะและคิวจอย Kiretsu dai. Sugoi ai te da yo. Naga ie. Mano mano kai e. Aranoni yo. โยนกันหน้าไม่ดีสวยเงายมสวยงายมไปสวยงายมไปขอสุดที่เหลือหนึ่งคน กระเตนี่นารูนอะชอบอ่าโอ้ยเตนี่นารูโคตรอไไนิเมะเลยวะโดนใจโดนใจโคตรโดนใจโคตรมา レジマイコセンマイコセチマイコセチノコリチ名ノリコニーノジメバリアよバリアよ、マトステーおいしいですかアナサロン Sai chu rondo. Say hẳn, sushi rato. Nhem mang. Hanokuchi, sakura des. Upper coo, Ai you can revive me! Sage, Sage, you can revive me! This is the ultimate one. Oh, revive, me. revive, raise. revive, raise, raise. On your right, on your right, not here, on your right.

เียบร้อยสวยงามไอ้นั่นเก็บสีไปเลยทรัพย์อย่างสวยงามมาช์อยท์ให้พวกเขาได้รับควาสุขกันไปเลย โคตรแปลกใหม่เ,เสไปเสกโลโซแต่มาตรงนี้เฉยเอา้า <the> ไห,ห้แพรอนไร